ต้องถ่ายอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ อันนี้น้องเอิญให้กล่องมาช่วยทำบุญด้วยนะคะ take care นะน้องเอิญ
สวัสดีค่ะ WaanPapai มาอีกแล้ว วันนี้หวานจะพาทุกคนไป ทำขนมแจกเพื่อนๆกันนะคะ ตั้งใจว่าจะทำขนมเปียกปูน แล้วก็ขนมบัวลอยนะคะ แจกเพื่อนๆที่เมลเบิร์นช่วง lockdown กันค่ะ ไปทำขนมกัน
เริ่มทำขนมเปียกปูนกันก่อนเลยนะคะ ก็เอาส่วนผสมแป้งของเรานะคะ มาขึ้นเตา ถ้าใครที่ไม่เคยทำเปียกปูน ถ้าเห็นเริ่มต้นยังไม่เขียวไม่ต้องตกใจนะเธอ เดี๋ยวกวนไปมันก็จะเขียวแบบนี้ละ <laughs> กวนไปจนได้นะคะ ให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยไปใส่ถาดกวนจนได้ที่หน้าตาแบบนี้แล้วก็เอามาเทใส่ถาดเลยนะคะ หวานก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค้างคืนเลยนะคะ ตอนเช้าเราค่อยมาดูกัน
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเปียกปูนใหญ่อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดกันไปเลย
จะตัดชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเท่าไหร่ก็เอากันตามอัธยาศัยเลยนะคะ <laughs> เห็นแหว่งไปนิดนึงคือแอบกินไปแล้วในชิ้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็ใส่กล่องเลยจ้า เอาที่หวานขูดไว้แล้วนะคะ ก็เอามาเข้าไมโครเวฟอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งนาทีง่ายอย่างนี้เองจ้ะ <laughs> ก็ต่อมาใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความนัว <laughs> ใส่เกลือแล้วก็คนคนนิดนึงให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้มะพร้าวแบบนี้นะคะ พร้อมโรยหน้าเลย ก็เอามาตักโรยหน้าใส่กล่องที่เราใส่ขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ แทนแทนแทน ขนมเปียกปูนพร้อมแจกจ่ายแล้วจ้า <laughs> มาลุยกันต่อที่บัวลอยเลยนะคะ ทำน้ำกะทิบัวลอยกันค่ะ หวานใช้น้ำตาลทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งน้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ ก็เติมเกลือนิดนึงนะคะ มีเกลือแล้วก็ใส่กะทินะคะ อันนี้มีสูตรไปเรียบร้อยนะคะ ไว้ถ้าใครขอค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวให้สูตรทิ้งไว้อีกทีหนึ่งค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมด้วยนะคะ อืม แค่นี้ก็เริ่มมาและหอมใช่ จนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราค่อยใส่เครื่องอย่างอื่นลงไปนะ วันนี้หวานใส่เผือกที่หั่นไปแล้วนะคะ แล้วก็ลูกตาลนะคะ ที่หั่นไปแล้วเรียบร้อยก็ใส่ลงไปเลย น้ำกะทิก็เสร็จแล้วนะคะ หันมาทางเอาน้ำใส่หม้อใบโตๆแบบนี้นะคะ ตั้งไฟไว้เลยนะคะ เราจะต้มตัวบัวลอยกันค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาตัวบัวลอยนะคะ มาใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ เอาเศษแป้งที่เกินๆออกไปนิดนึงค่ะ น้ำเดือดแล้ว เตรียมพร้อมนะคะ เอาตัวบัวลอยมาลงเลย ระหว่างต้มนะคะ ก็อย่าลืมคนหม้อเป็นระยะระยะแบบนี้นะคะ เพื่อให้แป้งไม่ติดก้นหม้อนะ พอเขาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาเองละค่ะ หน้าตาสีสวยเนาะเธอ <laughs> สุกแล้วนะคะ เราก็ตักตัวบัวลอยของเราแบบนี้นะคะ ลงในถังน้ำเย็นได้เลย ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะคะ ทั้งน้ำกะทิ แล้วก็ตัวบัวลอยสีสวยงามของเรา เราก็เตรียมพร้อมเอามาประกอบร่างกันเลย เทน้ำเย็นของเราทิ้งไปนะคะ เหลือไว้แต่ตัวบัวลอยสีสวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่น้ำกะทิกัน เธอพวกเธอดูนี่ โอ้ย น่ากินเนาะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ บัวลอยสามสีของเรา ตอนนี้ก็ปล่อยให้ ร้อนขึ้นมาอีกรอบนึงก่อนนะคะ เขาก็จะดูข้นน่ากินแบบนี้เลยนะ หุย น่ากินเนาะพวกเธอ <laughs> ดูสิ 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 โอ้
ตอนนี้ขนมเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งบัวลอยแล้วก็เปียกปูน แต่ว่าแม่ครัวขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหม ทำข้าวจีกินกัน ไหม้แล้วนะ ไหม้แล้วด้านนึง
ท้องอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาตักบัวลอยใส่กล่องกันเลยค่ะ พร้อมแจกให้เพื่อนๆนะ พร้อมแจกจ่ายแล้วนะคะ เจ้าแรกไปเลย เอาไปให้เพื่อนบ้านกันค่ะ
อันนี้น้องเนะนะคะ น้องเนะมาเอาขนมแล้ว ฝากไปแจกเพื่อนด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูมีอีกอันนึง อันนี้ก็น่ากิน
อันนี้ให้น้องเอิญ น้องเอิญมาแล้ว รถอยู่นี่ น้องเอิญสวัสดีค่ะ อันนี้น้องเอิญให้กล่องมาช่วยทำบุญด้วยนะคะ take care นะน้องเอิญ
พี่ชายา พี่ชายามาแล้วนะคะ อันนี้ให้พี่ชายา โอ๊ย โอ๊ยป้า
ต้องถ่ายอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อันนี้เจเกตนะคะกับกับน้องเอ็ดเวิร์ดมาเอาขนมขอบคุณนะคะ
รถเขาหน่อยค่ะ ทะเบียนเขาเมียค่ะ เมียห้าห้าของกล่องสุดท้ายนะคะ ฝากเพื่อนบ้านไปบิณฑบาตที่วัดนะคะ ฝากเพื่อนบ้านไปบิณฑบาตที่วัดวิโมกข์อ่าเดี๋ยวเรามาละ
ภารกิจทำขนมแจกเพื่อนๆในช่วง lockdown ที่เมลเบิร์นก็ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน มัวมัวมัว